สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวสู่ผู้สู่คนมื้อนี้เช้าวันที่ 30 พฤษภาคม 2524 ขณะนี้เวลาประมาณ 6 โมงครึ่งแล้วครับ ครับตะเว็นขึ้นแล้วพาพี่น้องมาชมว่าวคืนผมมาแล่นว่าวถิ่มไว้ประมาณทุ่มหนึ่งครับ สอดแจ้งครับ คุณครับ สภาพดวงวาว ผมว่าเห็นบ่เห็นอยู่ เห็นครับ เห็นหน่อยๆครับ ดำๆ พ่อสีสาวลงแล้วครับ คืนนี้นอนฟังเสียงสนู ฮอดเด้อครับ คืนนี้ธนูลั่นเลยครับ ลมดีครับคืนนี้ บ้านโคกกลางเด้อครับ ชื่นชมครับ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เซียนแมนครับ <laughs> เซียนแมนมาว่าวลงซอยครับ มื้อนี้ครับ ดึงบ่อยู่ครับ ยามสองจูบคักเลย ติดลมบนพุ้นครับ ครับ สภาพหม่องแล่นว่าวก็มีแต่เพิ่นดำนาฝายเขาเบิดแล้วครับ ฝนดีแฮงหลาย เพิ่นบอกว่าให้แล่นว่าวเลยครับ ให้ฝนเซาตกแน่สิได้หว่านเขาว่าซั่น เลยจัดให้เพิ่นเมื่อคืนนี้ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ